คงมีสักวันถึงเส้นชัยสวัสดีค่ะ ลองมองดูสิคะดิฉันอดีตแม้แต่คำนำหน้าเขายังเรียกกันอีพิน ร้อยเท่าพันทวีเป็นคุณยุพิณแล้วค่ะขอ อดีตดิฉันเป็นเพียงสาวโรงงานความรู้ป.6 และวันหนึ่งโรงงานเจ๊งปิดกิจการดิฉัน ต้องขายข้าวต้มขายกล้วยทอดขายมันทอดทุกท่านเชื่อไหมบางวัน จนไม่มีแม้แต่ข้าวจะกินลงไปเก็บผักบุ้งชายคลองขึ้นมาไม่มีแม้แต่น้ำมันจะผัด และในวันหนึ่งในขณะที่ฉันกำลังจะอดตายขอเสียงปรบมือให้กับคุณติ๊บนภากุลฉัตรวรัตนาเลยค่ะ ติ๊บนภากุลได้ชวนดิฉันมาทำร้อยเท่าพันทวี เขาบอกว่าแผนการตลาดจ่าย 70% แต่ดิฉันคิดตอนนั้นโอ้โหแผนอะไรจะจ่าย 70% แต่คุณติ๊บบอกว่ามีสินค้าดีกินแล้วจะสวย ดิฉันอายุ 14 แต่ได้แฟนเด็กนะคะพอฟังสินค้าดีแฟนสวย แต่ทุกท่านเชื่อไหมดิฉันอยู่สระบุรีดิฉันต้องนั่งรถมากรุงเทพมาเอสพนาดิฉันขึ้นมอเตอร์ไซค์มาลงที่วิหารแดงนั่งรถที่วิหารแดงมาลงหินกองนั่งรถตู้จากหินกองมาลงฟิวเจอร์ขึ้นรถจากฟิวเจอร์มาลงเอสพนาดกว่าจะถึงบริษัทเกือบหมดวันแต่ อยากสวยทนได้ไหมคะ แล้วดิฉันมาอยู่บริษัทเราหรูไหมคะมาอยู่เพลิดเพลินสาวบ้านนอกกลับถึงบ้านถึงหินกอง4 ทุ่มฝนก็ตกไม่มีรถเข้าบ้านดิฉันเรียกมอเตอร์ไซค์ไปส่งที่บ้าน300 บาทฝนตกดิฉันขับ3มันแซง10 ล้อทุกท่านเชื่อไหมแฟนดิฉันร้องไห้ดิฉันนั่งอยู่ข้างหลังไม่กลัวตายแล้วตอนนี้กลัวจนมากกว่า ตบหัวแฟนไปอย่าร้องพรุ่งนี้เราจะรวยแล้วเราจะเป็นคนรวยที่ร้อยเท่าพันทวี แต่ทุกท่านเชื่อไหม ดิฉันไม่มีรถตอนนั้นจนสปอนเซอร์ใครไม่ได้สักคนหนึ่ง เพราะดิฉันไม่มีรถไปรับเขาแต่ร้อยเท่าพันทวีมันอยู่ที่วิธีคิดว่าคุณคิดจะจัดการยังไงกับบริษัทร้อยเท่าพันทวีดิฉันโทรไปชวนคนไกลก่อนเพราะคนไกลไม่ต้องไปรับเขาให้เขานั่งเครื่องมาเอง เมื่อมาปุ๊บนัดแม่ทีมดิฉันสวยจบตั้งปริญญาโท พามาที่บริษัทหรูหราไปนอนบ้านแม่ทีม20 ล้านไม่ต้องพูดอะไรเนี่ยเขาสมัครทันทีเลย พอดิฉันได้1เส้นแล้วดิฉันก็มีแรงได้เส้นที่2ทุกท่านเชื่อไหมว่าที่ฉันสามารถสร้าง diamond ที่ภาคใต้เป็นเส้นที่1สร้าง diamond ที่สระบุรีเป็นเส้นที่2และสร้าง double diamond ที่ลพบุรีเป็นเส้นที่3ปัจจุบันดิฉันรับรายได้ที่บริษัทร้อยเท่าพันทวีเดือนละ1 ล้านบาทค่ะ แล้วทุกท่านที่อยู่ในห้องนี้วัยวุฒิคุณวุ มากกว่าดิฉันให้ทุกท่านลองเปิดใจทำธุรกิจร้อยเท่าพันทวีดูสัก6 เดือนทำให้เต็มที่ถ้าไม่รวยก็จะกลับไปจนทัน แต่ถ้ารวย มันพลิก ถ้ารวยมันพลิกชีวิตจากที่ดิฉันไม่คิดไม่ฝันว่าจะกลับมาเป็นเศรษฐีเหมือนคนอื่นดิฉันบอกตัวเองว่าเดี๋ยวทุกวันนี้ดิฉันอดีตเป็นคนยากจนแต่เดี๋ยวนี้ดิฉันจนยากไปแล้วค่ะ แล้วปีที่2ที่ผ่านมาดิฉันได้ซื้อรถฟอร์จูเนอร์ป้ายแดงเงินสดเป็นรางวัลให้กับชีวิตที่จากขึ้นรถเมล์แต่ปัจจุบันดิฉันซื้อรถเงินสดป้ายแดงได้แล้วค่ะขอเสียงปรบมือให้ดิฉันอีกครั้งค่ะ และเป้าหมายต่อไปดิฉันเคยอยู่บ้านที่เป็นกระต๊อบชายคลองแต่ดิฉันตั้งเป้าว่าสิ้นปี 59 จะซื้อบ้านเงินสดที่สระบุรี1 หลังค่ะ แล้วก็มีเป้าหมายจะซื้ออาคารพาณิชย์ที่หนองคายเพื่อเตรียมต้อนรับสปป.ลาววันนี้สปป.ลาวดิฉันก็มา2 รถตู้ค่ะ บอกทุกท่านว่าถ้าดิฉันทำได้ทุกท่านทำได้แน่นอนและพบกันที่ความสำเร็จค่ะ
ขอบคุณนะคะ Diamond Double Diamond ยุพินยรสารนะคะ Double Diamond เอกพัฒน์ค่ะขอบคุณมากค่ะ ค่ะดิฉันเชื่อว่าตอนนี้พลังของเธอน่า